สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ย ลำเพลิน OFFiCIAL ครับ เจอแล้วครับ เจอแล้ว สวัสดีบอม สิไปใส่ สิไปใส่ อ๋อ คือสวยแท้ อ๋อ ขนาดเพิ่งลงจากรถแต่สวยอีกแล้ว สวยอีกแล้ว ไอ้แบมมา ยังไม่มาอีกเหรอ ยังไม่ลงมาอีกเหรอ อะไร งานอยู่ฝั่งโน้น คุณเอสวัสดีครับ อะไร งานอยู่ฝั่งโน้น สวัสดีครับ ซื้อหยังเนี่ย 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 อันนี้มาซื้อหยัง มีตั้งซื้อบ่
ซื้อมูมู
มูมูอันเนี้ย น้ำลายมีแต่ข้ามน้ำลายแหม ได้หยังกิน อันนี้ถุงเสบียงบ่ ป๊าด โอ้ มีแต่แนวแบบตอนเสียงว่ามีอะไรกิน มีแต่ของเปรี้ยว รู้ไหมว่างานอยู่ไหนเนี่ย เขาบ่ฮู้ติ เพิ่นพาลงก็ลงติ <laughs> ไปหาหลับหานอน สบายอยู่ เย็นสบายอยู่ ห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้ ประมาณ 80 กว่าห้อง เสียงก็บ่มีกันนี่ค่ะ เนี่ย อะไร นี่ไงห้องน้ำ ห้องน้ำนี่ไง 80 กว่าห้องเรียงกันเลย งานอยู่โน่นอีกประมาณโลนึงโน่น มันบ่มีหม่องอยู่หม่องเซา ต้องมานอนนี่ก่อน บ่าย 3 ยังเข้าไป มูมู เป็นตาแห้งดีมึงนะ มึงดู มึงดู มูมู หน้าคือเจ้าของดีพี่น้อง ไปนอน นี่ครับพี่น้อง <coughs> พี่น้องครับ เดี๋ยวต่อไปผมสิมาแอบถ่ายเป็นคนนอนพี่น้อง
ไปเอาน้ำไปบอกแม่
พี่น้องอยากเห็นบ่ ไอ้บอมนอนแบบไหนครับ เวลานอน คนนอนนี่นอนบ่หลับตาเนี่ย เนี่ย โอ้ย นั่งถ่าได้นี่ นั่งถ่าถ่ายได้นี่ ถ่าถ่ายแม่ๆ เบิ่ง ถ่าถ่ายแม่ๆ เบิ่ง แม่ๆ ในอันคอมเมนต์หลายหลาย
หัวใจไป
จะมา ทำไงส้มปงส้มป๊อปเหรอ มาไม่เหรอ
ทำไม ก็นอนรถบัสให้นอนสบายก่อน ไม่ต้องนั่งในรถไง ให้เขานอนสบายในนี่ก่อน เพราะว่าพ่อที่แกลายาวไง ก็น่าจะกรุงเทพไงกรุงเทพเขาเจอไง
ลูกสาว
ลูกสาวไหน อะไร ลูกสาวมี นี่ มีสองคนเนี่ย <laughs> ลูกสาวเขาขึ้นรถบัสขึ้นรถบัสกันหมด <laughs> ไม่ต้องมาถอนหายใจ
หัวหลายอันหนึ่ง
อหย่าง
มีผัวก่อนนะ
มีผัวด้วยเหรอ เอามีผัวด้วยเหรอ
พ่อของอีพวกนี้ครับ
<laughs> ใคร ไหนไปดูหน่อยดิไหนพ่อ <laughs> ไปดูพ่อ ไปเบิ่งพ่อเด็กหน่อยครับพี่น้อง คนไหนวะเดี๋ยวหูกัน <laughs> ไหนอะพ่อเด็ก <laughs> อยู่ไหน จริงเหรอกูเห็นเพิ่งรู้นะเนี่ย
อะไรวะอะไรวะที่ปั่นผมผมเหมือนผ้าห่มฉันเลยวะ
<laughs> อะไร
คือ เหมือนผ้าห่มฉันเลย
อ้าวไม่กวนพ่อเลยเหรอ
น้อง น้องอุ้ยน้องเขามาจากไหนอะ
น่าจะฮะไม่กวนพ่อเหรอ
เย้ง เย้งนี่ดิข้างยีแม็กนี่ดิ
<laughs> เพิ่งรู้ว่าเนี่ยพ่อเด็กน้อย
ทำอะไรเขาย้ายทำไม
เขาซักมุ้งเขาจะมีปฏิบัติธรรมไง
อ๋อ
ที่นี่เขาเป็นปฏิบัติธรรมด้วย ความจริงเหรอความจริงเดียวอหย่าง
มีสิ
นายเขาจอดสิปฏิบัติธรรม ตอนเย็นหมดละ ยังอยากนุ่งขาวบ่ เคยบ่ อันนี้นี่
อีหลี
ปิดฤดูกาลก็ไปนั่นที่พักหูแล้วกันเดือนหนึ่งเนี่ย สักอาทิตย์หนึ่งผมขาว ถามไปดีเพิ่งหูแล้วเนี่ย จริงเหรอ ไม่พ่อพวกเธอฮอตดี้จริงเหรอ ก็แม่บือ ไปดูพ่อเด็กๆพวกมันนะใครวะฮอตดี้
เราอยู่นี่บ่
นอนอยู่นี่ สินอนไปนี่
อืม
นั่งหยังนั่งอื่นหรือนั่งหยัง
พิจารณาอยู่
พิจารณาหยัง นุ่งสินุ่งขาวกันบ่กับไม้สามกันจังสึกบ่ ได้เด้ล่ะได้คือกัน นี่เนาะ เดี๋ยวไอ้
วัดคือร่มรื่น
เอาของวัดมีข้อมูลเป็นวัดสร้างด้วยขวดแก้วสีเขียวอุโบสถบักไงบักงามหนึ่ง อ้ายไปถ่ายแล้วงามงาม สร้างด้วยบัวสร้างด้วยขวดแก้ว แล้วร่มรื่นข้างบนเป็นถ้ำอีกมีถ้ำ เด้อพ่อแม่เอ้ยผมถ่าไทยเลยนะครับผมนั่งถ่าไทยแล้วนี่จังว่าสูงดีเดี๋ยวมาจ่ายมาเจอสองสาวนี่ พ่อแม่บันเอทูบีให้ทายมือ ละคลิปก็ยังดีมาสั่นได้ครับจัดให้ได้พี่น้องผมจัดให้แล้วนี่ ก็ส่วนมากก็สิมาก็สิประมาณนี้ครับเพราะว่าช่วงบ่แม่นช่วงอันเพิ่นขึ้นลำขึ้นหยังกันหน้าก็สิประมาณนี้ครับ มันก็สิหยือสิหยังก็ประมาณนี้แหละ แต่ยังสวยเก่าอยู่แหละ เพราะว่าตอนเวลาพวกเธอทำงานจะไม่กวนไง จะกวนจะเฉพาะเวลานี้ก่อนนอน อย่างนั้นนะ คือหน้าหยอแต่สู อันนั้นก็เสียงหายแล้วบ่นะคะ แล้วเสียงเป็นไงบ้างแม่ถามมาเสียงเป็นยังไงเสียงเจ้าของมาไป
มาแล้ว มันมาแล้วแต่ว่าตอนนี้มันเกินมาแล้ว
เอาบัดนี้ไอ้นี่เสียงหายกำลังสิมาไอ้นี่ไปเสียงหายต่อ เอ้า เขาเรียกว่าพักผ่อนน้อย
เป็นหวัดค่ะ
เป็นหวัดด้วยอากาศ
กำลังจะเซา มาถูกฝนมื้อที่เราอยู่กองกัน
มา เมืองสมุทรปราการนะคือกันเบิดกลับคืนเบิดเลย ต้องระมัดระวัง
ระวังจั่งใดล่ะ
เอาถุงคลุมหัวขึ้นไปได้บ่ได้ อ๋อนี่ใช้วันมื่นตานอนมันก็ยังรับตาอยู่ เอานอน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 
มีเสียง
ผ่าเผือกระซักบ่เลยเด้นอนนอนนอนไปพักผ่อน ในขนาดทานอนยังงามอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ครับพี่น้องเอาพักผ่อนพักผ่อน นี่ครับพี่น้องเอาให้เพิ่นนอนซะบัดนี้ เรียบร้อยแล้ว แม่ A2B เด้อไทยเลยเด้อนี่บ้านฮักสันหัวใจสีฟ้านี่ ไทยเพิ่นแล้วเพิ่นอยากนอนให้เพิ่นนอนซะบัดนี้
หูฟังเสีย
อิหยัง
แค่หูฟังเสีย ว่าจะลงรถไปซื้อหูฟังแต่ว่าไปได้ค่าไม่เป็นมาก็ลืมหูฟัง
ซื้อหูฟังอยู่เซเว่นบ่
แม่น
ซื้อตลอดเล่นมา คิดไม่ออกบอกเซเว่นใช่ไหม
แม่น
ไม่ต้องห่วงสาวน้อยเราหุ้นส่วนกับเซเว่น
โอ้ พอแล้ว นี่นะบ่ซื้อมา
จักหูอะนะปวดปวดอะ
คือบ่ซื้อ มันห่างจริงที่ไหน
ไม่หนูหาไม่เจอ มันพังหนึ่งอัน
พังก็ทิ้งสิลูก
อีกอันหนึ่งมันไม่พัง
เอาไว้ทำไมอ่ะถ้าตัวไหนพังก็ทิ้งไป
เอาหนูคือว่าหนูเอาถิ้มแล้วเดะล่ะ
<laughs> มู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  เอาบ๊ายบายนะมูมู มูมูบ๊ายบายเด้อนอนซะบัดนี้ ไอ้มูมู
อุ้ยอย่าเฮ็ดคือหลาย
เอาละครับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ เมื่อไหร่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ จัดการให้แล้วพี่น้องถ่ายให้ อัน A to B ให้เลยเด้อพี่น้องเด้อนี่ ให้เพิ่นหลับเพิ่นนอนซะบัดนี้ อย่าลืมครับวันนี้ พบกับ แมนมณีวันครับ119 บาทพี่น้อง รอบนี้อีกมื้อนึง น่าจะเบิดรอบพอดีครับมื้อนี้ นี่ครับส่วนท่านนี้ก็คุยกับผู้ชายคือเก่าครับนี่
ไม่ใช่ค่ะคุยกับ FC พี่สาวอยู่
นี่ครับ ถ้าเพิ่นคิวบ่มีเพิ่นสิบ่หันมาพี่น้อง <laughs> อ้าวสวยแฮะเอาคือสวยแต่สู
โอ้ก็อาบน้ำค่ะคิดว่ามีทาตะครีม
คุยว่าไงนะ
สินอนค่ะ
คุยว่าไงนะ
คุณเอว่าว้ายมันอาบน้ำ <laughs> หนูก็อาบตลอดนะคะอีหลีแม่ วันนี้หนูว่านั่งทาครีมเพิ่นถามว่าหนูจะแต่งหน้าไปไหน
คุยเหรอ
<laughs> คุณเอแซวค่ะ
อ๋อโอเคนอนพักผ่อนเอาพี่น้องครับฝากน้องออนด้วยครับพี่น้องเอาคลิปนี้ฝากไว้สนิทครับแฟนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ